สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องยายปูแซ่บระเบิดนะคะ มื้อนี้ยายปูจะพามา เรียกว่าพามาชิมเนาะ เพราะว่ายายปูกะเคยกินเทื่อแรกคือกัน อันนี้ยายก็เลยชิมค่ะ <laughs> บ่แม่นกิน เห็นอันพี่น้องเพิ่นกินคือสิเป็นตาแซ่บนะคะ ยายก็เลยสิกินลองเบิ่ง ต้มซั้วอึ่งจ้ะมื้อนี้ มาลองกินกันเบิ่งเนาะ ผักแกล้มก็มีผักชี ผักสะระแหน่ แล้วก็ถั่วฝักยาวค่ะ แล้วก็มีกล่องข้าวน้อยด้วย แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ที่จริงหายายหาซื้อมาหลายอยู่ได้พี่น้อง ซื้อมาโลครึ่ง แต่ว่าพอต้มเสร็จแล้ว มีแต่คนอยากนำบาดนี้ เพิ่นก็เลยลูกหลานเนาะ โอ้ย กินนำแน่ กินนำแน่ยาย ว่าซั่น ก็เลยชวนมากิน แต่ว่าบ่กินนำ บ่เข้ามา <laughs> บ่อยากกล้าเข้ากล้อง เพิ่นก็เลยแบ่งไปกิน ยายก็เลยได้มาห้าตัวค่ะ เป็นการกินต้มอึ่งเทื่อแรกในชีวิตของยายนะคะ มาเบิ่งว่าห้าหกโต <laughs> ยายสิกินหมดบ่ <laughs> มาลงมือกันเลย ซดน้ำก่อนดีกว่า ซดน้ำก่อน อันนี้ยายปรุงเองเด้ ก็โอเคอยู่ บ่ฮู้ว่ามันจะมีไข่หรือบ่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็ต้องมาพิสูจน์นำกันเนาะ เบิ่งดู มีไข่ โอ้ ตัวนี้ <laughs> มีไข่ค่ะ มากินกันเลย ทีนี้กินจั่งใดเนาะ โอ้ ยายสิเด็ดหัวมันออกก่อน มา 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 ป๊าด ต้มเปื่อยคักแท้นะพี่น้อง มัน เอาหม่มเขาหมดเนาะ แซ่บ แซ่บ กระดูกมันก็บ่แข็งปานใดค่ะ แต่บ่กล้าคาย บ่กล้ากลืนกระดูก <laughs> แซ่บอยู่จ้าพี่น้อง สมพอกับเจ้ากินเนาะ มันแซ่บ ลองอีกเบิ่งดู โอ้ ไข่อีกแล้วค่ะพี่น้อง ไข่อีกแล้ว แซ่บ มันๆ ต้มไว้เต็มหม้อ ลูกหลานเห็นแล้วขอกิน ซุมเพิ่นเว้า อันยายเอาไปซิมซื่อๆ เอาแค่นั้นละ ว่าซั่น <laughs> ได้จากหัวเนาะ กระดูกมันก็สิกลืนได้อยู่ดอกพี่น้อง ผู้ใดแข้วดีๆ พี่น้อง มีไข่นำนะ ผู้ใดบ่กินอึ่งบ่กินหยังกะขอโทษขออภัยมาเด้อจ้ะ อันนี้กะมันเป็นวัฒนธรรมการกินของคนภาคอีสานเนาะค่ะ กินกบ กินอึ่ง กินเขียด กินแมลงต่างๆ นะคะ แต่บรรพบุรุษแต่พ่อแต่แม่เฮาเนาะค่ะพี่น้อง มันอีหลี เหลือสามโต หมดอยู่บ่เนาะ มาลุ้นกัน มื้อนี้นะ ตอนนี้นะบ่ายโมง มื้อเช้านี่ยายบ่กินหยังเลยนะ กินกาแฟแก้วเดียว รอกินต้มอึ่ง <laughs> ลุ้นกันอยู่ ยายซื้อมาโลครึ่งจ้ะ โลครึ่งเนี่ยเพิ่นว่าเท่าใด เพิ่นว่าโลละ200ยายก็เลยให้เพิ่น350โลครึ่ง หัวมันยายบ่กินดอก อันนี้มีไข่ อันนี้บ่มีไข่ค่ะ บ่รู้ว่าเป็นตัวผู้หรือเปล่า อ้าว เอาลงน้ำจิ้มเลย ได้การ ได้การอยู่ มันก็คือกินกบนี่แหละค่ะ แต่เนื้อมันสิยุ่ยๆกว่าเนาะ ปีนึงมีเทื่อนึงนะครับ อึ่ง อาหารตามฤดูกาล ภาคอีสานเฮาอุดมสมบูรณ์ หาอยู่หากินตามธรรมชาติพี่น้อง อยู่ได้ คนอีสานไปทางใด ไปทางใดก็บ่อดตายพี่น้อง เพราะว่าหาอยู่หากินได้เนาะ เพราะว่าหยัง ความทุกข์ความยากเนาะพี่น้อง เบิ่งแม่ไข่ ความทุกข์ความยากเฮ็ดให้ต้องดิ้นรนหาอยู่หากิน อาหารก็บ่เลือก อันใดกินได้ก็กินเนาะพี่น้อง อยู่ง่ายๆค่ะ ชนเผ่าอีสาน ตั้งใจหลายมื้อแล้วค่ะว่าสิกินอึ่งนี่ ต้องตั้งใจ เพราะว่าต้องจอบเอาว่ายามฝนตก อึ่งจั่งสิออก เหลือตัวนึงพี่น้อง มื้อนี้ประสบผลสำเร็จจ้ะในการกินอึ่งเทื่อแรกนะคะ จ้ำเบิ่งก่อนนะ จ้ำน้ำพี่น้อง เหลือตัวนึง ตัวน้อย เหลือตัวหนึ่งจ้า ตัวน้อยๆ โอ้ย ประสบผลสำเร็จมื้อนี้ ในการกินอึ่งเทื่อแรกของยายปู ตัวสุดท้าย 6 ตัวพี่น้อง หมด <laughs> เก่งเก่ง สำหรับคลิปมื้อนี้ยายก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมยายปูแซ่บระเบอ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์หน่อยเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ